เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แหกเลยเอ้า
อ่ะแหกครับแหก
<laughs>
พร้อมนะคะ
จิ๊ก
พี่จิ๊กค่ะแบบว่าเป็นนางเอกพระเอกคนแรกของพี่จิ๊กก็คืออาแอดสมบัติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่แอดสมบัติเป็นพระเอกคนแรกของพี่นะคะในภาพยนตร์เรื่องแผ่นดินของเราซึ่งเรื่องนั้นพี่แอดชื่ออาธรรมลงและตัวพี่จิ๊กเองชื่อภัคคินีพี่เล่นตอนนั้นเมื่ออายุสิบเจ็ดย่างสิบแปดเองก็ได้พี่แอดสนับสนุนแล้วก็ดูแลเป็นเหมือนครูบาอาจารย์สำหรับในชีวิตพี่เลยค่ะ
จริงๆตอนนั้นเราเก่งไหมครับด้วยความเป็นพระเอก
ดังมากๆแล้ว
โอ้ยแน่นอนพี่เอ๊ะพี่แอดตอนพี่โอ้โหแกดังมากจนแบบพี่แอดเนี่ยก้องฟ้าเมืองไทยเลยแล้วเราเนี่ยเป็นเด็กเข้าไปเนาะเราก็รู้สึกว่าสั่นๆเวลาเล่นเข้าฉากกับพี่แอดทีไรอะค่ะ ค่ะ
ความน่ารักของอาแอดเป็นยังไงบ้างคะพี่จิ๊ก
ความน่ารักก็จะให้พูดถึงอะไรนะเยอะนะพี่อุ๋มเนาะใช
ใช่พี่อาแอดเป็นคนตลกค่ะเป็นคนตลกแล้วก็เป็นคน
่ ตลกมาก ค่ะ
ส่งพลังบวกให้กับนักแสดงทุกคนที่อยู่ใกล้
ค่ะ
คือพี่แอดมีแต่ให้แล้วก็มีแต่คำพูดดีๆค่ะไม่เคยเห็นพี่แอดว่าหรือด่าหรือนินทาใครเลย
ใช่ อืม ไม่เคยนินทาใครไม่เคยว่าใคร
มีแต่เรื่องตลกตลกฮาฮาอะไรให้คนขำเนี่ยพี่อุ้มก็ได้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อ่าอารมณ์ขันมาจากพี่แอดเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ แกแกคิดคิดบวกตลอดอ่าอะไรอย่างเงี้
อืม
ความ
ยค่ะ
ค่ะ
รักความผูกพันเป็นยังไงบ้างคะหลายสิบปีเหมือนกัน
โอ้โหต้องบอกว่าพี่จิ๊กเนี่ย ใช้คำพูดนี้ดีกว่าว่าณปีนี้ต้องบอกเลยว่าเราสูญเสียเยอะมากเลยคนที่เรารักๆหมดเลยนะพี่ต้อย
อืม
พี่เอกพี่แอดเนอะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้จะพูดยังไง
อืม
คนเรารู้จักกันสามสิบสี่สิบปีน้องคิดดูสิมันมันเข้าไปในความทรงจำแล้วนะพอพูดถึงพี่แอดสมบัติเมทะนีเรียกว่าทุกคนในประเทศไทยรู้จักหมดรุ่นรุ่นนะรุ่นพวกเราอะนะอืม
ใช่ พี่อุ่มก็เล่นเล่นหนังมากับพี่แอดตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะตั้งแต่เข้ามาวงการครั้งแรกแล้วก็พอ
ค่ะค่ะ ค่ะ
หลายสิบปีผ่านไปพี่ได้มาเล่นเป็นผัวเมียกับพี่แอดหลายเรื่องมากค่ะจนกระทั่งแบบอ่าภรรยาพี่ตุ๊กเนี่ยภรรยาพี่แอดก็บอกอ้าวเมียเธอมาแล้วเมียเธอมาแล้วตลอดเลยนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วพี่ก็รู้สึกใจหายใจหายว่าโอ้ยตายแล้วพี่แอด
อืม
ประเทศไทยเนี่ยสูญเสีย นักแสดงคุณภาพไปอีกคนหนึ่งแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
ได้เจอกับอาแอดครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ก็ได้เจอตามงานบุญเนี่ยค่ะงาน
ตาพี่เจอกันตามงานพี่เอกตามงานที่
เออพี่ต้อย
เวลาคนในวงการเสียเนี่ยพี่แอดยังจะไม่เคยขาดเลยนะคะจริงๆ
ใช่
จะมาเป็นคน
พี่แอดนี่จะ
จะเป็นประจ
แรก
มา
ำ
ตลอดเวลาเลยค่ะแกก็จูงมือกันมากับภรรยาแกนะพี่ตุ๊
ๆอืม
อืม
มาตลอดเวลาแกไม่เคยขาดในงานใครที่แกรู้จัก
ใช่จะ
อย่างอย่างในแง่ของเรื่องงานเขาได้แบบว่าสั่งสอนหรือว่าแบบว่าถ่ายทอดวิชายังไงบ้าง
ค่ะ โอ้แกสอนเลยอย่างสมมุติว่าพี่เนี่ยเป็นเด็กเข้าไปเนี่ยในเรื่องต้องมีกอดอย่างนี้นะเราก็ไม่กล้าหงิกหงิกงองอกลัวแกก็บอกกอดเลยกอดพี่เลยเออไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจเนาะ
ใช่ ใช
อืม
ตุ๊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 เขาไม่ว่าหรอก
่ <laughs> ใช่
ตุ๊คือภรรยาตุ๊ตุ๊ตุ๊เขาเข้าใจอย่างเงี้ยเออ่แล้วเราก็ยกมือไหว้ขอโทษนะคะเราก็จะได้กอดนะบางทีต้องไปซบพอดคู่กันเนาะ
ใช ใช่ในในในบทที่จะต้อง
เออ ค่ะ
จูบกันเนี่ยนะคะพี่แอดไม่เคยจูบจริงเลยค่ะ
อืม พี่แอนไม่ขอไม่จูบนะ
ใช่พี่แอดไม่จูบจริงค่ะพี่แอดบังกล้องให้เราตลอดจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าสุภาพบุรุษเนี่ยจริงๆพระเอก
อืม บางทีเรา เราเราอยากจูบจริงนะเออแต่พี่แอดก็
<laughs> เขาไม่ยอมจูบจริง
<laughs> แกไม่ยอมจูบพวกเราแกโอ้โห
เออ
แกเก่งมากบัง
แกสุภาพบุรุษ
บังกล้องให้
เออเออ
บางเจ้าตัวตัวแกเอี้ยวเลยเนาะเออ
อ่า
จริงจริงๆมีถามพี่แอดไหมครับว่าทำไมถึงไม่จูบจริงเพราะว่าพระเอกในสมัยนั้นค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียวๆกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไม่ไม่พี่แอดเป็นคนเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็คือแบบว่าไม่อยากให้เราช้ำไงเขาพูดแบบว่าเออใช่เขาเกรงใจ
เรียกว่า อืม เขาเกรงใจเราเขาเห็นว่าสมัยนั้นสมัยโบราณเนาะก็บางทีมีกระจกบังเบิงอะไรได้แกก็จะขอแกจะไม่เอาหรือไม่ก็มี
อ่า อืม
stand-in
ไม่เจอไม่ไม่เจอเลยนะสมมุติว่าก็จะต้องมาไซส์มาอะไรเราเนี่ยจมูกเขาไม่มาโดนตัวเราเลยนะคะเขาเป็นดาราที่คุณภาพมากๆเลยค่ะ
อืม อืม พอใกล้ๆอย่างเงี้ยอย่างใกล้ๆจะถึงปุ๊บแก move ออกไปแล้วเรายังอยู่อย่างนี้เลย แกหนีเราไปแล้วแกไม่เอา
<laughs>
เออ
ค่ะเรื่องนี้ต้องยอมรับเลยว่าแกสุภาพบุรุษจริง
ก็คือช่วย save เราทั้ง
ใช่ช่วย save เราตลอดเลยจะน่ารัก
ๆใช่ อะแกน่ารักต้องยกนิ้วเลยครับว่าต้องอันนี้ต้องพูดถึงภรรยาแกโชคดีมากนะที่เจอสามีแบบนี้
อืม
ทั้งทั้งวันทั้งคืนได้แต่ตุ๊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 ทั้งวันทั้งคืนคือเรียกภรรยา
คือ รักเดียวใจเดียวตลอด
รักเดียวใจเดียว
อืม
ค่ะค่ะ
จำได้ไหมคะว่าเล่นด้วยกันกี่เรื่องคนละกี่เรื่อง
พี่เองกี่เรื่องอะ
โอ้โห
พี่
หลายสิบเรื่องหลายสิบเรื่องค่ะ
ของพี่ก็ พี่ก็เป็นร้อยนะพี่ก็เป็นร้อยเหมือนกัน
เออ
อืมอืม
ใช่ใช่
มีมีเรื่องไหนที่ประทับใจที่สุดไหมคะ
แต่ยัง
ที่แบบว่ามีมีเหตุการณ์ที่เป็นภาพจำว่าเออเนี่ยพอพูดถึงปุ๊บต้องนึกถึงอาแอดขึ้นมา
เออ
ของพี่เนี่ยจะไม่ขอลืมเลยคือเรื่องแผ่นดินของเราอาแอดทำให้พี่ได้ตุ๊กตาเงินในเรื่องตุ๊กตาเงินในเรื่องในเรื่องนี้แผ่นดินของเราตุ๊กตาตัวนั้นก็ชื่อว่าดาวรุ่งพรุ่งนี้
อืม
ก็คือว่าอาแอดเนี่ยทำให้เราได้จารึกไว้ว่าเออตัวนี้
คือผลักดัน
ใช่ผลักดันจนเราประสบความสำเร็จก้าวแรกของเราในชีวิตซึ่งพอก้าวแรกเราก็จบปริญญาเลยอย่างนี้มันโอ้โหที่สุดและเราเราก็จะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
ขึ้นมา
ของพี่อุ้มล่ะคะมีมีเรื่องที่ประทับใจไหมคะ
ค่ะ
พี่อูมีเรื่องประทับใจก็มีแต่เรื่องตลกนี่แหละค่ะคือดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยพี่แอดก็จะมาเล่าเรื่องตลกให้ฟังในกองถ่ายแล้วทุกคนก็จะได้หัวเราะหัวเราะกันแล้วก็ลืมง่วงนอนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ่ายหนังถ่ายละครกันหามรุ่งหามค่ำเลยไม่มีเวลาหลับนอนเนี่ยทีมทีมงานนี่ก็จะง่วงหาวเหงานอนพี่แอดพี่แอดขามาเล่าเรื่องตลกให้ฟังหน่อยค่ะทุกคนก็จะได้ยิน
อืม อืม อืม
เอ่อเรื่องตลกจากพี่แอดแล้วก็หัวเราะหัวเราะกันแล้วก็ทำงานกันมีความสุขค่ะ
มีความสุขที่แกอยู่แล้วมีความสุขค่ะ
ประทับใจมาก
อย่างในเรื่องของความรักเราทึ่งเขายังไงบ้างเพราะหลายคนมองว่าเขารักเดียวใจเดียว
ไม่เคยเจอเนาะ เราเราเรายอมรับนะเพราะเราก็ไม่รู้จักครอบครัวคนอื่นนะอันนี้เราก็จะพูดถึงครอบครัวพี่แอดว่าเราไม่เคยเจอผู้ชายแบบนี้อ่ะเพราะที่รักเดียวใจเดียวทำงานตลอดทั้งชีวิตนะและก็จะมีคุณลุงขับรถคนหนึ่งชื่อลุงง้วนก็จะดูแลแกเป็นเลขาแกแกก็น่ารักมากพี่แอดแกไม่เคยนอกใจใครเลยแม้กระทั่ง เหลียวนิดนึงก็ไม่เคยเนอะพี่อุ้มเนอะ
ๆอืมใช่ใช่
เท่าที่เรารู้จักกันนะเรียบร้อยเรียบร้อยมากๆเป็นสุภาพบุรุษจริง
ใช่ เรียบร้อยมากๆคือเป็นที่หมายปองของสาวๆทั่วประเทศนะแต่ก็ไม่ไม่
ๆอืม
ก็คือวางตัวดีหมด
สาวๆเนี่ยบอกอย่าให้เผลอนะเดินมาเนี่ยฉันจะฉุดสมบัติไปข่มขืน
คือวางตัวดีค่ะ
แกก็ระวังตัวตลอดเวลาเพราะแก
<laughs>
เออ
ระวังแกมีอะไรตลอดเวลาค่ะเรื่องผู้หญิงนะแกน่ารัก
คือแสดงว่ามีผู้หญิงเข้ามาหาแกเยอะแต่แกปฏิเสธ
ไม่ ปฏิเสธหมด
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ดาวโป๊ดาวเปยอะไรเข้ามาเนี่ยจะนวดแกจะอะไรแกว่าไม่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 เป็นไรพี่ไม่ชอบนวดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะเท่าที่พี่ได้สัมผัสน่ะ
คือ คือสมัยก่อนแบบพระเอกสมัยก่อนจะแบบว่าอาจจะพูดตามตรงก็อาจจะมีเล็กมีน้อยเยอะเจ้าชู้
เจ้าชู้บ้าง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่แอดคือไม่เลย
พี่แอดนี่ไม่เคยหลงทางไปไหนเลยค่ะ
คนอื่นนี่เราไม่รู้เราก็ไม่ขอตอบแต่หน้าตรงนี้เรารู้เราตอบได้เลยว่าผู้ชายคนนี้ชัวร์จริง
คือใช่
อืม
ๆแน่นอนค่ะ
อืม
ทั้งนอกจอทั้งในจอเป็นอัศวินที่ขี่ม้าขาวมาอยู่ดูแลคู่ชีวิตของเขาจนจนถึงณวันนี้อะค่ะ
อืมอืม อย่างวันนี้มาส่งเป็นครั้งสุดท้ายมีอะไรอยากจะบอก
อืมสำหรับพี่นะพี่ก็ขอบอกขอบอกก่อนนะพี่อุ้มนะ
อืม
ขอให้พี่แอดไม่ว่าจะไปอยู่ภพภูมิที่ไหนนะคะขอให้พี่แอดเป็นที่รักของทุกคนไปตลอดกาลนานจิ๊กเชื่อมั่นว่าพี่แอดต้องเป็นสวรรค์แน่นอนเพราะพี่แอดสร้างแต่ความดีมีแต่ความดีขอให้พี่แอดไปสู่สุคตินะคะ
ขอให้พี่แอดนะคะพักผ่อนให้สบายนะคะเหนื่อยมามากแล้วแต่ผลงานของพี่แอดเนี่ยก็จะอยู่ให้ลูกหลานให้ลูกเหลนโหลนเนี่ยดูกันต่อไปนะคะเพราะภาพยนตร์ที่พี่แอดแสดงเนี่ยนะคะก็จะมีฉายต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดค่ะขอให้พี่แอดสู่สุคตินะคะ
ค่ะเราก็จะบอกว่าขอให้พี่แอดสมบัติเมทะนี forever ค่ะ
พระเอกตลอดกาลค่ะสมบัติเมทะนีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ะ
เดี๋ยวยืนยืนยืนให้กล้องเก็บภาพก่อนนะครับ